เครื่องตรวจสอบน้ำหนัก Techik สำหรับตรวจสอบน้ำหนักสินค้าที่เป็นบรรจุภัณฑ์ท้ายขบวนการผลิต เพื่อให้น้ำหนักได้ตามมาตรฐานการผลิต ตรวจสอบน้ำหนักแบบเคลื่อนที่รวดเร็วและความเสถียรสูง
มีไฟสัญญาณเตือนน้ำหนักต่ำสูงหรือได้มาตรฐาน ปุ่มเปิดปิดเครื่อง โหลดเซลล์ตรวจสอบน้ำหนัก มอเตอร์ขับเคลื่อนสายพานควบคุมด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ ตั้งค่าและควบคุมการทำงานด้วยจอทัชสกรีนและแสดงผลได้เรียลไทม์ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับวัสดุอัตโนมัติ
ทำความสะอาดและถอดประกอบง่าย การตั้งค่าพารามิเตอร์เครื่องให้ใช้งานง่าย มีหลายภาษา มีระบบเข้าใช้งานได้หลายระดับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลและหน่วยความจำขนาดใหญ่ บันทึกชื่อสินค้าได้ถึง100ชื่อ มี USB port หรือ Ethernet Function แสดงผลได้เรียลไทม์บน PC
รุ่นสำหรับตรวจสอบน้ำหนักบรรจุภัณฑ์ขนาดเล็กตั้งแต่ 5 กรัมถึง 10 กิโลกรัม มีดังนี้ IXL 160 IXL 230S IXL 230L IXL 300 IXL 350 และ IXL 400
รุ่นสำหรับตรวจสอบน้ำหนักบรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่ 5-50 กิโลกรัม มีดังนี้ IXL 500 และ IXL 600
รุ่นตรวจสอบน้ำหนักบรรจุภัณฑ์ที่มีความเร็วสูง มีดังนี้ IXL H160 ตรวจสอบได้สูงสุด 350 ชิ้นต่อนาที IXL H230S ตรวจสอบได้สูงสุด 270 ชิ้นต่อนาที และ IXL H230L ตรวจสอบได้สูงสุด 200 ชิ้นต่อนาที รุ่นตรวจสอบน้ำหนักที่มีความแม่นยำสูง และความเร็วสูง High Precision High Speed Checkweigher IXL 100H ตรวจสอบได้สูงสุด 400 ชิ้นต่อนาที IXL 150H ตรวจสอบได้สูงสุด 350 ชิ้นต่อนาที IXL 220H ตรวจสอบได้สูงสุด 270 ชิ้นต่อนาที มีหน่วยความจำที่ใหญ่ขึ้น สามารถบันทึกชื่อสินค้าได้ถึง 999 รายการ
ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อฝ่ายขายซุปเปอร์เครื่องชั่ง หรือสาขาใกล้ท่าน เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ส่งตัวอย่างสินค้ามาทดสอบ หรือขอราคาได้ค่ะ